ไม่ต้องขายแล้วนะครับ
<laughs> กลัวกลัวกลัวอยู่บ้านใหม่
มันกลัวอยู่บ้านใหม่ มีไซส์ไหมครับ
ไม่แน่ใจครับแต่ ดูแล้วไม่เท่าไหร่ดูมันดึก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 น่าจะเป็นอินทรีด้วยซ้ำไป
สายออกนะเมื่อกี้ นี่ไง นี่ไง อย่างนี้ไม่มีไซส์ได้ยังไง <laughs> ยี่ห้ออะไรครับ
คอโมโดครับคอโมโด
โอ้โหโคโมโดฉันดีใจกับแกด้วยนะ
<laughs>
ไม่ไป ไม่ยอมไปซะแล้ว
โอเค แกได้สร้างผลงานแล้ว
ต้องให้ครูต้องให้ เสียงดังๆนะ
โอ้โห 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 น่าจะกูเดาแล้วพี่
สงสัยน่าจะเรา
ถ้ากูเดาเดี๋ยวใช้สวิงเลยดีกว่าครับ พี่ก่อยครับ สวิงอยู่ในหัวเรือครับพี่
ไม่สู้ให้เลยนะ
น่าจะไซส์ตรงนี้ของใหญ่อย่างที่บอกครับ ถ้ากูเราว่าน่าจะใหญ่อยู่ กดคันจมเลย โอ้โห
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมครับ
พ่อสลิงไหม
ใส่หวานเปล่าครับเนี่ย
<laughs> นิดนึงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เอาอย่างนั้นดีแล้วครับ
พ่อใช้สลิงนะ
ค่อยๆเล่น
เอาเหรอ หรือเพียวดี
สลิงดีกว่าชัวร์กว่า
วัดไปเลย วัดไปเลย
นี่ไงเพียวเลยนี่ก็เพียวอยู่
เอา
เห็นไหม
นี่เพียวอยู่ครับ
เพียวก็เพียว วัดเลยฮะ
วัดเลยผม
วัดไปเลยขาดคือขาด
ถ้าคนเราได้แน่นอน
เนี่ยขึ้นน้ำนะกูเราแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่
<laughs>
มันดึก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 ผม
ไม่รู้ไม่ใช่กูเดาผมปรับตัวร้อย
<laughs> สวยแล้วเฮ้ยคุณเราเว้ย
โอ้ยฉันดีใจกับนายอยู่นะคอมโมโด
<laughs>
เฮ้ยเห็นตัวแล้ว อะไรเอ่ย ขาวขาว
เฮ้ยเหมือนอินทรีอ่ะ ยาว
นี่
อย่าหย่อนนะอย่าใส่หย่อนนะ ซีครับพี่ตะขอเลยครับด่วนนบัดนาว
ๆมันดึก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 
ตะขออยู่นี่ตะขอตะขอ
โอ้งง
แต่ขอเนี่ย
ครับขอนะครับ
ใช่ตะขอนะครับ เฮ้ย
ที่ใหญ่ด้วย
หุยไม่เล็กอ่ะ
ใหญ่ครับใหญ่ใช้ได้อยู่ ตัวสามทางเข้าไป
โอ้อยู่หนักหนัก ไม่เล็กไม่เล็กไม่มีไซส์อย่างที่บอก โอ้ยกินสามทาง
โดนสามทางเข้าไป
เอานะครับเดี๋ยวพี่ใหญ่เราจะเป็นคนเกี่ยวนะครับรอบนี้
ผมอุ้ยสวยแล้ว โดนปรับ100
เอาไม่เป็นไรครับตัวนี้
โอ้โดนสามทางจริงๆมาโชคร้ายไป
โอ้โหสวยมากสวยไฟสวย
เดี๋ยวก่อนคุณขอใจเย็น
ไม่หมดไม่หมดง่ายๆไม่หมดง่ายๆไม่หมดง่ายๆ
ใจเย็นขอใจเย็นใจเย็น
ขึ้นไม่ทัน
มีไซส์
เรียบร้อย เรียบร้อย
สุดยอดครับ
โอ้ ระวังขาครับระวังขาระวังขา
โอ้โห ไซส์ไม่แพ้ของพี่ก๋อยเลย
ชี้ชี้ชี้มา
เจ้าของปลานะครับ
ระวังนะครับ
โอ้โห อุ้ยตัวนี้น่าจะ5-6นะครับเนี่ย
อื้อหือ
โอเคครับ
สายพี่